ไฮ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map The Amazing Digital Circus นะครับทุกคนอ่าหรือว่า map ของ Pomni นะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้นะครับ เราจะต้องหาทางออกจากเมืองแห่งนี้ เฮ้ย แกจะต้องออกไปเมืองแห่งนี้ให้ได้ ว่าแต่ถ้าแกหนีไม่ทัน แกก็จะโดนปีศาจกินไป โอ้โห โหดมากๆเลยครับมา ได้เวลาที่เราจะต้องหนีแล้วเออวันนี้เพื่อนนายก็หาทางออกใช่ไหมเฮ้ยใช่แล้วเพื่อนผมก็หาทางออกเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเข้าประตูนี้ได้ไหมเอ่ยเอ้ยประตูนี้อย่าเข้าเลยเพื่อน มันอันตรายนะประตูนี้ เฮ้ยเลเซอร์ด้านหน้านะครับ เราเตรียมกระโดดหนีเลเซอร์ก่อน กระโดดอะจึงก็เฮ้ยได้อยู่โอ้ยรอด เฮ้ยเราถึงทางออกหรือยัง เฮ้ยยังครับตอนนี้เราก็จะต้องเออเข้าประตูก่อนมาเพื่อนเรามาด้วยกันหรือเข้าไปประตูตามฉันมาตามฉันมาเอ้ยตามมานี่เพื่อนเฮ้ยไม่เข้ามาฮัลโหลเพื่อนเข้ามาในนี้เลยอ๋อขอบใจ จากนั้นนะครับเราก็จะต้องเฮ้ยเฮ้ยนี่มันปีศาจนี่หว่าโอ้ยปีศาจตรงนี้ หาทางนี้เราตามฉันมานี่ตามฉันมานี่เออมาได้เวลาวิ่งแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ยนี่คือประตูอะไรอะเพื่อน เอ๊ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือประตูอะไรวะเราสามารถปีนด้านบนได้ไหมอ่ะเฮ้ยอย่าดีกว่าฉันว่ามานี่เพื่อนตามฉันมานี่ป่ะพวกเราได้เวลาหาทางออกด้วยกันแล้วดอเลยเออชึบเอ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ไหนเนี่ยโผล่ตรงไหนวะเนี่ยฮัลโหลเพื่อนเฮ้ยเพื่อนจะอยู่นี่ช่วยฉันด้วยฉันอยู่นี่เฮ้ยออกมาแล้วมาได้เวลากระโดดเพื่อนนายต้องกระโดดนะเพื่อนไม่งั้นห้ามโดนเลเซอร์ถ้าแกโดนเลเซอร์แกก็จะตายไม่สามารถรอดออกจากที่นี่ได้โอ้โหมาได้เวลากระโดดอาจึงเฮ้ยเกือบไม่รอดนะครับนี่มันเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับอาจึงนี่มาเพื่อนตามกันมาเออไม่รู้ใครนะครับเออแล้วก็ลงไปข้างล่างเหรอโอเคได้เวลากระโดดอาจึงยูฮูสไลเดอร์อะไรวะเนี่ยโอ้ยขอเทเฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วเพื่อนรอฉันด้วยรอฉันด้วยโอ้ยตอนนี้ฉันวิ่งลงมาอาจึงกระโดดจากนั้นเราก็ไปทางไหนอะ กระโดดได้ไหมตรงนี้เอ้ยลาวาโอ้ยโดนลาวาโอ้ยไม่แล้วเพื่อนชอนเป็นไรไหมอ่ะเอ้ยจะยังไม่เป็นไรเพื่อนฉันสบายอยู่เฮ้ยขอบใจที่รอฉันนะตอนชั่วโมงนี้ฉันเจอทางออกแล้วทางออกอยู่นี่เอ้ยทางออกอยู่ไหนเพื่อนนี่เราจะต้องกระโดดไประวังตกลาวานะเพื่อนเออได้เลยเพื่อนตามมาตามมา มาไม่รู้ว่าใครนะครับเนี่ยเฮ้ยเราเจอกับเพื่อนด้วยอ่าอาจึบมาเฮ้ยนายจะต้องกระโดดมาตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็กระโดดกระชึบกระชึบแบบนี้ตามฉันมาแล้วก็เออปีนเหรอเพื่อนไม่ใช่ตามฉันมาตรงนี้น่าจะปีนมากกว่านะเพื่อนฉันว่ามาปีนตามฉันมาเลยโอเคปีนก็ปีนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ stage ที่หกแล้วนะครับอ่ะยังไงต่ออาชึบแล้วก็อาชึบนี่เก็บตรงนี้โอ้ยจะตกลงไปอ่ะรอฉันหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันตกลงไปข้างล่างอ่ะเฮ้ยขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาโอเคขอบใจแล้วกันมานี่แล้วก็มายืนบนนี้ครับอ่าจากนั้นก็กระโดดอาชึบถึงไหมเอ้ยถึงด้วยนะครับกระโดดออกข้างดีกว่าเมื่อกี้เกือบกระโดดไม่ถึงนะครับอาชึบเราจะต้องกระโดดออกไปด้านข้างนะเพื่อนโอเคได้เลยถ้านายตกลงไป สูงมากๆเลยเพื่อนตามฉันมานี่เฮ้ยรอฉันหน่อยตอนนี้ฉันไม่กล้ากระโดดโอ้โหทำไมมันสูงขนาดนี้จังเลยอ่ะตอนนี้ฉันอยู่ที่ stage ที่แปดแล้วนะเพื่อนนายกระโดดมาหน่อยเออมาแล้วอะจึ๊บอะจึ๊บอ่ามา ลำดับต่อไปเราจะต้องปีนบนนี้นะครับโอ้โหสูงมากๆเอ้ยเกือบตกหายเกือบตกเฮ้ยอะจึ๊บโอ้ยรอดรอดเกือบตกนะครับอ่าจากนั้นก็แล้วก็สไลเดอร์อะจึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเราติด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 เอ้ยโผล่ไหนมาเนี่ยโอ้ยผมตกลงมาข้างล่างเพื่อนจะตกลงมาข้างล่างแอะเฮ้ยโดนอะไรมาดีฉันบอกแล้วว่าห้ามโดนเลเซอร์ไม่งั้นแกจะไม่รอดโอ้ยห้ามโดนเลเซอร์เหรอเออจูเอาไหมเอาไหมเลเซอร์ไหนวะเพื่อนอะโหลติดเพื่อนช่วยฉันด้วยฉันติดอ่ะเลเซอร์ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยเออนอยจะต้องลงไปข้างนี้เพื่อนฉันรอนานแล้วมาได้เวลาลงไปอยู่อ่ะ เฮ้ยลงไปไม่ได้เอ้ยเฮ้ยนึกว่าจะไม่มองส่วนละเอ๊ะมาแล้วเพื่อนส่วนด่านนี้นะนายห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาดนะไม่งั้นนายไม่รอดแน่เฮ้ยยังไงนะทีนี้เพื่อนกระโดดตรงนี้เหรออ่ะจึ๊บอ่ะไงต่อแล้วก็นายต้องมาข้างๆนี้เอ้ยทุกคนเฮ้ยผมตัวใหญ่ปะเนี่ยเออมานี่มานี่เออจากนั้นนายก็โอ้ยเพื่อนไม่รอเลยอ่ะกระโดดเหรอใช่แล้วเพื่อนนายต้องกระโดดนะเพื่อนโอเคกระโดดอ่ะจึ๊บเอ้ยโดนเลเซอร์เอ้ยกระโดดไม่พ้นเพื่อนรอฉันด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเพื่อนรอเอ้ยกระโดดเลเซอร์อีกแล้วว่ะโอ้ยเพื่อนจะกระโดดไม่ผ่านโอ้โหทำไมนายกระโดดได้คล่องแคล่วจังเลยเนี่ยกระโดดอ่ะจึ๊บเออได้อยู่นะครับตรงนี้เขาบอกว่าต้องค่อยๆนี่นี่หันข้างหันข้าง เฮ้ยได้อยู่นะครับจากนั้นเราจะต้องกระโดดตรงนี้เหรอตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหเราไม่ผ่านตรงนี้ครับกระโดดอาจึงเออนี่เฮ้ยเพื่อนรอฉันหน่อยจะมาแล้วโอ้โหเลเซอร์อีกแล้วนะครับทุกคนโอ้ยจะรอตรงนี้นายผ่านได้สู้ๆนี่โอ้ดีใจด้วยนะผ่านได้แล้วเฮ้ยนี่ไงครับปอมมี่อยู่ตรงนี้ช่วยฉันหน่อยฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ไม่งั้นถ้าช่วยฉันไม่ได้นายก็รีบหนีออกจากที่นี่ไปซะเฮ้ยได้เลยทุกคนเขาบอกว่าเราจะต้องหนีออกที่นี่เฮ้ยเพื่อนไปแล้วเหรอฉันบอกแล้วไงว่านายจะต้องหนีออกไปที่นี่ให้เร็วที่สุดไม่งั้นนายจะโดนปีศาจไล่กินโอ้ยตอนนี้นะครับบอลลูนไปถึงนู่นแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยเพื่อนรอหน่อยโอ้โหตอนนี้รอบอลลูนวนมารับเราใหม่ก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะครับโอ้โหกว่าจะมาถึงขอดูปอมมี่หน่อยแล้วทำไมปอมมี่ไม่ออกไปตรงนี้ล่ะฉันโดนสาปไปอยู่ตรงนี้ฉันไม่สามารถออกไปจากตรงนี้ได้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้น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 อ่ะจึ๊บอ่า โอเคเอ้าว่าแต่เพื่อนของเราอยู่ไหนเฮ้ยเพื่อนจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยฮัลโหลจะอยู่ตรงนี้นี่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 ลงมานี่เลยเพื่อนโอ้โหจะบอกนะว่านายถึงด่านสุดท้ายแล้วเพื่อนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ stage สิบเอ็ดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ stage นะครับลงมานี่เพื่อนโดดลงมาเลยโดดลงมาเฮ้ยใช่เหรอเพื่อนเราจะต้องโดดเหรอไม่ใช่เราจะต้องไปตรงนี้หรอเนี่ยเนี่ยเพื่อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันคือหลุมอวกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเออโอ้ยบอลลูนตกเงี้ยวบุ่มพี่บอลลูนตกเพื่อนเออใช่แล้วเพื่อนเอ้ยหวัดดีเฮ้ยตามฉันมานี่ตามเข้ามาในหลุมนี่อ่ะเข้ามาแล้วยังไงอ่ะจึ๊บนะมาโผล่ตรงนี้เฮ้ยตามฉันมานี่เร็วๆตามฉันมานี่เออนี่มันแสงอะไร มันคือสถานที่แกจะต้องปีนขึ้นไปบนลูกบอลแล้วก็รีบกระโดดหนีฉันแนะนำแล้วนะถ้าแกไม่รีบหนีปีศาจกำลังตามแกมาอยู่เออ กระโดดมานี่อาชึบนี่ยังไงต่อเข้าประตูเหรอเฮ้ยประตูทางออกอาชึบเอ้ามันเอ้ยผมตกข้างล่างไอ้เพื่อนช่วยด้วยเราตกลงไปข้างล่างเฮ้ยโผล่ไหนวะเนี่ยเอาไม่ตายด้วยเดี๋ยวรอรีใหม่นะฮะทุกคนผมตกข้างล่างแล้วผมจะขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยเพื่อนรอหน่อยได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่เออตรงนี้ได้เหรอโอ้ my god ทำไมอยู่ไกลจังเลยเฮ้ยโอ้โห อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยว่าแต่เมื่อกี้ผมหล่นลงไปตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหกว่าจะ reload ใหม่นะครับเมื่อกี้เราหล่นลงไปนะครับไม่รู้ว่ามันออกนอก map ได้ไงนะฮะ งงมากๆเลยเมื่อกี้เออ เกิดอะไรขึ้นกับเราวะเนี่ยมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วบอลลูนกำลังจะตกบอลลูนกำลังจะตกแล้วเออขึ้นไปตรงนี้เหรอเพื่อนจริงเหรอเฮ้ยใช่แล้วเพื่อนต้องมาตรงนี้สิไม่ใช่ตรงนั้นใช่เหรอเพื่อนนี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอลลูนลงมาแล้วอาชึบอ่าจากนั้นเราก็ลงที่ไปที่นี่นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้เออนี่ stage ที่สิบสองอยู่เมื่อกี้อยู่ก็โผล่ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะอ่ามา stage ที่สิบสองนะครับว่าแต่เพื่อนของเราทุกคน ฉันขอโทษเพื่อนจะไปแล้วแหละนายพยายามมาให้ได้แล้วก่อนฉันจะรออยู่ด้านหน้านะเพื่อนเออเออนั่นไงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทุกคน เอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้ยอยู่ๆก็มาโผล่ตรงนี้เพื่อนเฮ้ยทำไมจะมาอยู่ตรงนี้มาเนี่ยมันติดอะไรเอ่ยเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันติดตรงไหนนะครับเออดูเหมือนว่าเราน่าจะโดนเขาวงกตนะครับอ่ะกระโดดมาตรงนี้ยังไงต่อหาเพื่อนจะอยู่บนนี้เพื่อนแล้วฉันก็ไม่สามารถไปไหนได้เลยอ่ะฉันเจออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เอ้ยติดติดโอ้โหดูเหมือนว่าเราน่าจะโดนปีศาจเล่นงานเข้าแล้วน่าจะเป็นห้องของ The Void ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้รีบๆหนีไปถ้าแกไม่รีบหนีแกก็จะออกจากที่นี่ไม่ได้เออไม่รู้นะครับว่ามันออกทางไหน เฮ้ยหาทางออกไม่เจอนี่พอเราตายแล้วก็รีใหม่นี่ไงเพื่อนเอ๊ะเจอเพื่อนแล้วเย้เจอเพื่อนแล้วยังไงเพื่อนรักไปทางไหนต่อเออฉันว่าเราน่าจะต้องไปข้างหน้านะเพื่อนโอเคเพื่อนฉันมาข้างหน้าแล้วเพื่อนมานี่มานี่เออตามฉันมานี่ตามฉันมานี่โอเค ฉันจะพาทางนายออกเองเอ้ยทางไหนต่อเพื่อนนายก็กระโดดเลยยู โหโคตรสูงเลยนะครับยูอาจึงเอ้ยหัวแตกปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายเฮ้ยเพื่อนนายอยู่ไหนอ่ะช่วยฉันด้วยเอาฉันมาแล้วจากนั้นนะนายก็จะต้องกระโดดข้ามเลเซอร์นี้ใช่ไหมอาจึบนี่ไงเออใช่ด้วยนะครับอาจึบนี่แล้วก็ออกมาทางนี้เหรอใช่ปะใช่ทางออกไหมใช่แล้วเพื่อนนายต้องออกทางนี้เออยังไงต่อเพื่อนแล้วนายก็จะต้องไปตามลูกศรนี้อาจึบอ่ะยังไงโผล่ไหนอาจึบเข้าลูกศรเข้าไปอาจึบเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยหัวมงเลยพอดีโอ้ยโทษทีเพื่อนโอ้ยฉันบอกแล้วนายว่าให้ดีๆระวังดีๆเอออย่าวิ่งเลยแล้วก็ตามฉันมานี่ไปไหนต่อก็ถือว่าภารกิจของเราเสร็จสิ้นเย้ เราออกมาได้แล้วจากฝั่งนู่นมาฝั่งนี้นะครับ แสดงว่า เราน่าจะผ่านแล้วใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วเพื่อนเราผ่านแล้วเพื่อนดีใจด้วยนะเพื่อน และนี่ก็คือสวนสนุกที่นายสามารถเล่นอันไหนก็ได้ นายตามฉันมากันเลยนะเพื่อนนี่มานี่มานี่ฉันจะพาอะไรมาเล่นตรงนี้เฮ้ยไปไหนเพื่อนไปด้วย ไปไหนเอ่ยเพื่อนไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมานี่เพื่อนเดี๋ยวฉันจะพามาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งเออได้เลย ตามฉันมานี่เราตามมานี่โอ้โหบันไดนี่ไงต่อเพื่อนโอ้โหมานี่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 เดี๋ยวฉันจะมีอะไรให้นายเล่นเออว่าแต่นายมีอะไรเพื่อนอ่ะมันถึงนี่แล้วเออฉันแค่พูดเฉยๆแล้วก็กระโดดมานี่เพื่อนกระโดดมานี่ตามฉันมานี่เออนี่ยังไงต่อเพื่อนยังไงต่อเอ่ยเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหน่อยมันเป็นสถานที่ไม่คุ้นชินตาฉันเลยอ่ะเอ้ยโอ้ยโดดโดดกระโดดตกลงไปที่ไฟนะครับเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยมันใช่ทางออกปะเนี่ยเอ้ยเอา เพิ่งเกิดมากระโดดอะไรปะเนี่ยเฮ้ยเราอุตส่าห์ไม่เดินละอ่ะ เอานี่ไง <laughs> เฮ้ยสรุปคือเราถึง stage ที่ สิบหก แล้วนะครับทุกคนแล้วคือมันบอกว่าเรา win แล้วนะครับนี่อยู่ด้านบนเลยนะครับเอ้ยแสดงว่าเราก็น่าจะถึงเป้าหมายสูงสุดแล้วนะฮะทุกคนก็ถือว่าภารกิจของเราเสร็จสิ้นเย้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับอยากให้เล่นเกมไหนต่อคอมเมนต์มาได้เลยบ๊ายบาย